สงกรานต์ลอยตัวเหนือข่าวลือเลิกแมท ล่าสุด โพสต์แบบนี้ไม่วายทัวร์ลง กำลังเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้จับตากันอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่มีข่าวลือว่าสงกรานต์เตชะณรงค์กับนักแสดงสาวมายด์ณภศศิ ทั้งมีคนเห็นภาพไปด้วยกันหลายที่ และมีข่าวลือเลิกรากับนางเอกสาวแมทภีรนีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามประเด็นที่ว่านี้ คาดว่าแมทจะออกมาเปิดใจ เพราะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เธอกำลังจะมีงานอีเวนต์ ล่าสุดใน ไอ จี ของสงกรานต์ได้ออกมาโพสต์ถึงคลับกอล์ฟพร้อมทั้งข้อความโปรโมท หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตเข้ามาดราม่าว่า ตอนนี้ขาแข็งแรงตีกอล์ฟได้แล้ว แต่ก่อนหัวเข่าไม่ดีเป็นคนป่วย ภรรยาเก่าไม่ดูแลก็เลยหานางพยาบาลใจดีมาดูแลชั่วคราว แต่พยาบาลดันตกหลุมรักจริงจัง ยอมแลกอนาคตตัวเอง ขอให้มีความสุขไปนานๆนะคะ โลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน แต่ความรักที่บริสุทธิ์ควรจะเก็บไว้ และตอบแทนด้วยความรัก ว้าสงสารน้องพยาบาลที่มาดูแลคนพิการ จนกลับเป็นเจ้าชายอีกครั้ง งานนี้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ ด้วยความสงสารแมทว่า ตอนเจาะคอแมทก็ดูแล พอหายดีก็นะ บางคนบอกว่าความดีเอาชนะใจไม่ได้เลย เวลาเจ็บป่วยตอนนั้นผอมโซ นางก็อยู่ดูแล พอแข็งแรงขึ้นมา เฮ้ย สงสารนาง และบางคนก็ยังบอกอีกว่า นางยอมแลกอนาคต เสียงานเสียชื่อเสียง ไม่น่ามาจบแบบนี้นะ เห็นใจอยู่ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ